Những nhưng bao đấy hơn đấy, thì anh an Nam hơn cả vào đấy, sù cả đại đốc, ơn 3 tỷ pi lại เราปุ๊เซปุ๊ซาสนใจเพื่อนเลดติโตทางออนายพานขัตีพันไดเดอร์วทั้งมู่นุย่ยเล็ดแลดไปเนาะอ,นอุ้ยได้นี้ หมดแล้วกลับคืนโอ้มีบิดมีอ้วยเออโอ้หักหักทุกคนเดี๋ว่า ครับทักทายสบายดีเนะทุกคนนะเนาะเมื่อนี้ทางค่อยซีมาติดตามเบิง่งวิธีชีวิตของสาวบ้านหรือว่าพื้นบ้านวิธีการของของบุคคลในการเฮ็ดเฮ็ดในอะไรวะเฮ็ดอันเฮ็ดหัวหนาาหรือว่าเฮ็ดไม้คอนเทา ประเภทเครื่องกองบุญมีผู้นึ่งนำบาลนน่กระเจ้าเฮ็ดถือว่างานละงานสี่มือขนาดเพ็นเฮ็ดแต่เอามือละเฮ็ดเลื่อยใส้เลื่อยเลื่อยกับสิเป็นเลื่อยน้อยบ่เลื่อยซ้ำใดโ่จักนำเพิ่นไปปฏิทิตามบึงถืกบดไป<า>อยู่บนเพิ่นเฮ็ดวียวกับถือว่า ติดกับทิวทัศน์ธรรมศาสตร์นะอากาศก็เย็นดีมือนี่ตอนเช้ามือนีอ่ธรรมศาสตร์ก็ส่วนพพอนีก็มีแต่ป่ากล้วยนะต้นกล้วยพร้อมทั้งไม้เปิดปลูกไว้อยู่ไว้กินถือว่าอุดมสมบูรณ์นะออยำ พายามผลแล้วพอได้ยู่ได้กินหน่อไม้หน่อ,นอ,นอตอกเนาะไปไปติดตามเบิง่งกระเจ้าเห็ดอโอ้เลื่อยเอาเนี่ไม้ละไม้เปอยนจ้ากอนไม้อันนี้เพราะว่าอยาก ไซลมันมันบ่มอดอัน,นหมายความว่าไม่เปื่ยทีเป็นไม้อ่อนกระตามไม้แก้กระยาถือว่ามอดบวกกินไม้ตวนวิธีการเลื่อยของคนโอ้ถือว่าสีมือนะไซส,สีมือขนาด งานตกแต่งเ,เพินนไดอ้อันนี้นี่หางมันวะาหางนากวะอ,อันนี้หางนากเลยอันนี้คือกระสีเว็นหัวนาะโอ้งามเลยทุกคนเลยผู้เป็นจังเฮดได้เด้ dùa siêu sàn khơi hết mà chắc mưa nữa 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 mưa nữa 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 เเเเออนนี่ยวยงฮาะ,ะถือว่าเหตุแบบบ่มีไผจัดไผเล่งนะอันนี้ก็คือไม้ขันเทาเน้านะเพิ่นบ่ทันได้เออเพิ่นบ่ทันได้ตกแต่องอ่าหูอห้าง แล้วสิมาติดตาเบิ่งอีกเอาจนจนแล้วนะประเทศวิธีได้างานปานีงานสี่มือ ห่างนี่ล่ะสิเป็นมะย้มมะย้มนี่ก็มอดก็บ่กินมะย้มนี่ก็ได้ออโอ๋สางเฮ็ดได้หมอนี่ ลวงานเมื่อนี้สิเป็นงานช้าเพื่อนวะเพราะว่าไผดับเออเอาพาทากเอาเนาะเอาไผาบอดับเพื่อนก็เพื่อนใส่กบใส่เครียดบ,ยบวีทีเพื่อนเองเนาะชึ่อว่าวีทีการของเพื่อนโอ้ สร้างเห็ดได้เพิ่นนี่ถือว่ามีมีตลาดสร้างโดยเฉพาะนนี้ับงานตลาดสร้างเพิ่นแล้วแม่เพิ่นเห็ดถือว่า100 200, บ่ก็200 1,000พันบ่อันนี้ก็สิเป็นเออเชี่ยวสารกับผู้เชี่ยวสารเนาะทุกคนเนาะ มาติดตามเพื่อนเฮ็ดงานตกแตง่งงานสีมือโดยเฉพาะทือว่าเพื่อนหับงานนะแบบงานเสริมอ่ะนี่อ่าเพื่อนได้ไปวิ่งไปการเลยว่าเฮ็ดนำหัวนำส่วนแล้วเราเพื่อนก็เฮ็ดตัวนี้ที่ว่าเป็นงานเสริมรักแล้วแม่นประเภทเฮ็ดให้เฮน,นานนี่แหละทางวิธีชีวิตของโนบทเนะชาวบ้านนอกวันานาของสุม คอยก็มีแต่แนวนี้อันนี้ก็คืองานตกแต่งของเพื่อนก็คืออาซีบเสรมิมเห็ดหัวหน้าเห็ดไม้กันเท้าเป็นเห็ดแล้วติดตามจนแล้วพอหาก็เห็นเพื่นเฮ็ดสิมาติดตามปันทุกคนเบิง่งมันแล้วแล้วมันสีออกมา ได้ดีสักไรเลื่อยอันนี้เพิน่นบอดได้ไซด้เลยขอหน่อยนี่ไซบอดได้ตนนัวนี้ถ้าไซละวแม่ไซเลื่อยอัน,นเป็นห้องเป็นหูน้อยนียน่ละแม่มีแต่ว่าเนี่ยอืมเลื่อยเพิน่น โอ้มัดไว้ข้างกลางอีกมันให้ยังนี่อยมั่ไพ่มันนี่ฮัลโโอ้มันส่งภาคบอ่เฮ้ยโอ้ก่อนคือทางเจ้าของนี่บ่เจ้า,จาที่แลวแม่นั่นถูสุดเลยได้นน่เออบ่เจ้าว่าคนละอืม เอาเฮ็ดคายเนา่แนวนี้ก็ได้เห็ดขายนีน่ครับอืมบึงเลื่อยกว่านี่นอ้นอยนีสเฉพาะอ้วยพุ่นอ้วยพนนี่แล้วที่มาให้เพิ่นเลื่อยหัวน้างนี้จะหัวอ้วยให้เบึงทุกคนเ้ยติดตามเบึงเพิ่น มื่อนี้เป็นมือไผ่ดับเนาะถือว่างานกระสีโบยจากเดินไปได้ละเมื่อนี้เพราะว่าไผ่ดับแมมเพิ่อนจะต้องใส่กบใส่เขียดเอ๊ะสำเร็จโอ้ออกมาแล้วก็เป็นแนวนี้เนาะเดียวอันโบเป็นแล้วโบได้แล้วิวธีเหด มันจําเลสเด้สําเลสมันเท่าสิเจาะหูมันสิเป็นแบบนี้โอ้นี่ชาแบบอันเครื่องกองบุญเออเจ้าอันสิไปเฮ็ดอันกองบุญเฮ็ดปักทุ่งนะเป็นแนี้อืๆๆโอ้อืมจูจอย่างเลยได้ใได้ตัวนี้แลได้ตัวนี้ละแม่นได้จเนาะเนาะจูกตีนมันตัวนี้เออๆๆ ทั้งห่างก็ใส่ห่างแต่ว่าบทันได้สำเร็จอันนี้ถ้าสำเร็จมันจะเป็นเออแล้วอันนี้ก็คือภาพบรรยากาศ ือติดกระผาเลยทั้งนะทุกคนนะาติดกระผ้าเทว่าบรรยากาศถือว่าสมบูรณ์อ่ามือนี้ก็สีบดๆเนี่ยสวยแล้วก็คือ,อย่างเช้าเนาะอันนี้ก็คืองานเว็บงานพื้นบ้านไอเดียของบุคคลถ้าบอกเขาให้ก็กสี อาสิบโบเป็นเพาละ่ะเว้าวแต่โบเป็นหอดเลื่อยหอดบลงซ้ำนะถ้าผู้เคยสิเคยก็คือทางค่อยเห็นกินและวกมีเล็กมัดไว้อีกองกลางประเทศเลือ่อยได้สองผ้าผาหนึง่งใซ่งานหนึงน่งผางหนึ่งใช่งานหนึง่งเอาติดตามไปเบื้องแล้วจะหัวจะใดฝันทุกคนเบื้องเนาะอันนี้เละคือดมไม้ก่อนเท่านะทุกคนเนาะนีนะ่ อันนี้ไม่ขอนเท่าแต่อันนี้ก็บรทันได้แล้วคือเดียวเพราะว่าเมื่อนี่แหลอ,อไฟบอมาวิธีการของไม่อนเท้านี่มันออต้องตอกเลยตะปูโอเด็กกจะสปินเล็กน้อยขนาดนี้เัาเล็กใหอยอาจ์ติเตกเด้ จ,จัดให้เบิ่งเนาะอือวิธีการเบบย่างอ้าวโอ้ชิแนวนี้เลยชมก่อนเลยอันนี้อันนี้เราแมน่นบบทันแล้วกระหม่อมเขาว่าบโบทันแล้วแล้วก็บ,บอทันได้งามแต่ว่าโมดทรงละแม่มนตัวนี้โอ้ ไฟป,ประมาณเนาะงานเพื่อนก็นคือตกแต่งเครื่องกองบุญเพิ่นนี่เครื่องกองบุญอันนี้ก็คือไม้ห่อนเท้านะไว้ใส่กองบุญนึ่งก็คืออันหัวหน้าเครื่องกองบุญคือเดียวพายสงพอแล้วก็ได้ <c oughs> กายัางอีกจังมือนี่อันนี้แล้วนี่ประมาณคาดโอ้อยังสามสามมือเนาะสามมือล้วแม่นสามเล็ดโอ้หึงเติบได้ท,นะทวนเลือวาทังเริ่มทังเฮ็ดทำบิดล้วแม่นทิตกมง จนว่าส <Là> ําเร็จแล้วทิศนึงนะอือเจ็ดมือเพิ่นว่าทิศนเออจักหัวนี่รวมหมด100นึงบ่100โอ้คํามันบ่ได้น้อยเด้อทุกคนว่าเป็น100เด้เอวเนี่แล้วก็อิงตามภาวะเนาะ เอออาการแต่ว่าพื้นไฟนี่แหละคือมือนนี่แหละนี่บริเวณยังอยากเห็นยังกับบริเวณอะไอยากกบกับบริกบอยากเห็นอะไรก็อยากเกจาะนี่กับบริเจาะจเนี่ยมันเป็นอันเหิงแนวนั้นเด้ต้องได้รอแต่แนวใดก็ตามเพราะว่ามันวิ่งเอา มีผู้สร้างโดยเฉพาะได้อันนี้สอร้กสอะเจ้าสร้างละสองร้อยพอนะหัวหนึ่งเท่าไรบาทน,นี่เดียวนี่สุดอันนี้ฮะ <15. S 1> โอ้หัวหนึ่งละสิบห้าไม่ก่อนเท่าต้าง ไม้่อนเทานี่เด้โอ้ไม้อ 17, อ่อนเทาละสิบเจ็ดพันเออหัวนากละแม่นสิบห้าทุกคนโยอะอันนี้มันได้ลงเลกเกอร์ข้างแน่ลงสี่ข้างแน่เนาะทุกคนเนาะมันจะเป็นบัดอันนี้ง่ายๆเนยทุกคนเมิ่าไงหนีวๆมันมนนี้ละกะ็ะ มากบมาคัดให้มันเกี้ยงแล้วก็ถ้าเอาอันนี้ใส่เนาะราคาแลเยากลื่นอันหมองย่างๆฮะเพราะว่าตัวนี้ละแมนมันทิเวเ้าเรื่องการซื้ออุปกรณ์มาตกแท่งเนาะก็คือสีบอ่อหรือว่าสลกบลัเออ ใส่เกาวใส่ย่างคักแน่เป็นว่าสาร้างพนองนาะมัน,น,นต้องแนวนั้นต้องได้สิ้นเปลืองตัวนั้นสิบเจ็ดพันหมาอขอนเท้านี้ถ้าหัวนหน้าฮัลนละรแมนสิบห้าแต่ใบลงสแลกกบแล้วละ,ะ,ะเอียดแล้วก็คือว่าแล้วมาเจ้โทอแต่ว่าเจะนี้ใส่ห่างแล้วก็จบ ถีอว่า1 5 0้านก็บ่ได้ลงทึนตัวนะ,ะวิธีชีวิตเนาะมันแนวนั้นอ่าวิธีชีวิตของสาวบ้านเนาะกับของพื้นบ้านดวนแล้วแต่ผู้สร้างผู้เหตุอ่าไปละมาติดตามเบิ่งวิธีการของกระจ้าเฮ็ดแต่ว่าแล้วกับ คือบ่อล้วก็ซ้ำแล้วละซ้ำนี่ละเท่าแต่ว่าไผ่บ่มาซื้อมนันอันนี้ก็บ่ทันแล้วนี่จะได้ลงสแลกคักน่แล้วสิมาติตามเบิง่งนำเพื่อนอีกเถอหน้าละอันนี้ละติดตามปันทุกคนเบิ่งก็คือวิธีชีวิตของสาวบ้านสมเฮาเนาะอันนี้ ส่วนบุคคลใดโมแมนว่าเฮ็ดมดคู่คนนะนี่<อ>มืดน้ำบานนี่ก็มีแต่ผู้ดเดียวเพื่อนนี้นะเฮ็ดมีแต่เพื่อนนี่เฮ็ดอันนี่หัวนา้าเฮ็ดไม้ก่อนเท้านี่เครื่องกองบุญจบซรัพนี้ละอ่าเอาพอพอทางค่อยไหมวิดีโอหน้าอ่าขอขอบใจ